สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาต่อกันค่ะ แนมพี่น้องเห็ด โอ้ my god คือหลวงหลายแต่พี่น้องเบิ่งดู ดู โอ้ โอ้ยมาค่ะมาเก็บเก็บ โอ้ย เก็บกันค่ะพี่น้องเอ้ย หลวงหลายให้ ฮะ I have put sauce เดี๋ยวพี่น้องมาต่อกันค่ะที่นี่ ยาวไปค่ะพ่อใหญ่เราไปรออยู่หมอง เป้าหมายแล้วเหรอคะ รอเป้าหมายเราแล้ว เฮ็ดตะกร้าไปแล้วค่ะ ได้ถุงหนึ่งแล้วก็ ตะกร้าเนาะค่ะ มันตะกร้าดอกอัน ไอ้ผ้านั่นไหมคะ ถุงผ้านั่นเนาะ เราไปรอตีพุ่น แล้วว่าตีเก็บตรงนี้ก็ขึ้นไปหาลาวเลยแล้วว่า แล้วก็กลับบ้านเลยจ้ะ ตีก็สิแบ่งไปให้พี่ลี่อีกละค่ะรอบนี้ก็ได้ ให้เราไปทำความสะอาดซอยค่ะ เราไปกินซอยเนาะ แต่พ่อใหญ่ว่าอัน ข้อยสิเอาอันนั้น เอาช่องฟรีซได้แช่ เอิบเขาว่าซั่นมีแต่เห็ดว่าซั่น ตีก็เลยว่าอันก็เลยเว้าหยอกเพิ่นเจ้าก็ซื้อใหม่ติล่ะติว่า มีแต่เห็ดดำเนาะ เห็ดมันปูก็บ่ค่อยได้แช่ดอกค่ะปีนี้ ส่วนมากก็ขายเนาะ เพราะพ่อใหญ่ เราบ่กินเส้น บ่กินพวก แป้งพวกหยังซี้ค่ะตีก็จะไปเฮ็ดพวก อิหยังก็ ใส่เป็นเฮ็ดเป็นเส้นให้เราแทนนะคะ เฮ็ดแหนมก็แซ่บค่ะพี่น้อง เฮ็ดไส้กรอกเด้อค่ะเด้อ ไปเฮ็ดไส้กรอกก็ได้ค่ะ ไส้กรอกผสมเนื้อหมูเนื้อหยังไปนำเนาะ หลายคัก เอากะมังมา เอ้ย เอาอันนั้นมาก็สิได้เป็นถังอีกคือเก่าล่ะค่ะ เห็ดหลายคัก ดอกมีแต่ดอกเพอเปอเพเพพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวฮู้ไตตี <laughs> ใหญ่ลาวฮู้ไตตี ลาวให้ตีเอามาแค่ตะกร้าผ้าแล้วก็อันนี้เนาะค่ะ แต่ตีก็ทำท่าอยู่ เอาถุงมานำอยู่ ถุงมานำอยู่ค่ะ โอ้ย เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง คืองามแท้ นี่ไหมจ้ะ นี่ไหม เห็ดอีหยังพี่น้องนี่ นี่ไหมค่ะ งามเนาะ ย่างพาพี่น้องย่างมานี่ เก็บเห็ดขาส้มกันจ้ะ อันนี้เห็ดขาส้มนี่ค่ะ ขามันสิส้ม นี่ค่ะ อุ๊ย พี่น้องได้ไปเห็นเห็ดนำติ เห็ดขาส้มจ้ะ เห็ดขาส้ม คนละอย่างกันนะจ๊ะ กับเมื่อกี้เนาะ ขาส้มกับขานี่ คนละอย่างกันเลยจ้ะ โอ้ย เล็บ เล็บงามแต่ตีเอ้ย ขาส้มพี่พ่อ นี่ค่ะ เห็ดขาส้มนี่ชื่อว่าหยังเนาะ พ่อใหญ่บอกตีอยู่เมื่อกี้ตีก็ลืม อันนี้เสีย ขาส้มงามนะพี่น้องเนาะ หาพ่อใหญ่ค่ะ หาพ่อใหญ่ที่นี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาต่อกันค่ะ แนมพี่น้องเห็ด โอ้ my god คือหลวงหลายแต่พี่น้องเบิ่งดู ดู โอ้ โอ้ย มาค่ะ มาเก็บเก็บ โอ้ย เก็บกันค่ะพี่น้องเอ้ย หลวงหลายหาย
Lovely.
ฮะ I have put sauce เดี๋ยวพี่
Yeah, but we're not gonna have.
พี่น้องเห็ดงามคักค่ะ ตรงนี้บ่น้อยบ่ใหญ่ ดอกกำลังพอดีพอดีจ้ะ ดอกกำลังพอกินเลยใส่นี่ หลายแฮงพี่น้อง นี่เอาถุงมาทับไว้ พี่น้อง ดอกอย่างสวยจ้ะ โพดโพเห็ดอีกแล้ว เก็บพี่น้องเก็บ เก็บซอยตีค่ะ ปีหน้าสิมีให้เก็บจั่งซี้อีกบ่น้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีทุกปีเด้อจ้ะเด้อ ทางบ้านตีค่ะ ปีนี้โชคดีซื่อค่ะ อากาศหนาวมาช้า ก็เลยได้เก็บเห็ดโดนแน่จ้ะ ทุกปีบ่ได้เห็นพ่อใหญ่เด้อค่ะ ดอกน้อยๆหนึ่งเนาะ พี่น้องที่แบบเคยเห็นตีเก็บเห็ดก็สิฮู้แล้วจ้ะเนาะ เอา ปีได้เก็บดอกน้อยๆ ต้มกะเหลือพอเอาเจาะนะคะ แต่ปีนี้สุดยอด ปีนี้สุดยอดเลย เก็บจุใจ กินลงไปค่ะ จะสิยำสิแกงสิทอด สารพัดพี่น้อง โอ้ย พุ่นนะ I think finish ได้นี่
No.
เป็นตับตับ ตับตับตับ ดึงปวดผาดปวดผาดหน่อย คันแข้วแท้เด้เนาะ พี่น้องมาจะเก็บนำตีเด้ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ มาสะออนนำตีค่ะ เก็บเห็ดมันค่อยมีหมู่มันค่อยม่วนพี่น้อง มาคนเดียวก็สิบ่ค่อยม่วนปานใดเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามีหมู่เนี่ยค่ะ ค่อยมันเนาะ อุ๊บ เดี๋ยวตีพาพี่น้องย่างเก็บข้างล่างจ้ะ โอ้ เนี่ยเห็นไว้เป็นสายเลยพี่น้อง อ๋อ ดอกเห็ด ดอกเห็ด งามคักงามแน่ เห็ดงามคักงามแน่ เบิ่งดูล่ะ โอ้ บ่แม่นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไม้ก็ได้เนาะ โอ้ โอ้ บังกล้อง พี่น้องเนี่ย พุ้นค่ะ ปุ้ย เห็นบ่ เดี๋ยวนี้ก่อน เดี๋ยวนี้ก่อน กล้องก็จะเป็นทรายๆ จักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าตีชาร์จแบตเตอรี่เนาะ เอาแบตไว้ในกระเป๋าค่ะ ก็สิดึงกระเป๋าไว้ไหม โอ้ น้องเอ้ย แฮงนั่งแฮงเจอ แฮงนั่งแฮงพ้อ นี่ล่ะเพิ่น ยามเก็บเห็ดนี่มันคักพี่น้อง หนาวก็บ่ท้อแล้วค่ะ ถ้าได้เก็บเห็ดเนาะ พี่น้อง ที่ก็เกียกเอาคักๆ โอ้ เป็นแพอยู่ คานเอาเลยค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดนี่ก็เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ลดหุ่นไปในโตจ้ะ ย่างขึ้นเขาขึ้นเขา ถ้าอยากลดหุ่นมาเก็บเห็ดนำตีเด้อจ้ะเด้อ ไปเห็ดยังไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จ้ะ แต่เมิดแต่ทางนี้ก็ได้ มันคือมาหลายคักหลายแน่แท้ ที่จะเลือกเอาแน่เด้อจ้ะ หม่องนี้มันอยากแช่น้ำนำค่ะ เหลือแต่ดอกใหญ่ๆ มันนะจ๊ะ เปียกเอาผักเปียกหมดแล้วพี่น้อง ไม่ไผเก็บเห็ดขี้ลายทอดตีแล้วค่ะ <laughs> ในบรรดาคนเก็บเห็ดนี่เนาะ จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง มาทำความสะอาดบ้านเอาค่ะ นี่มันไม่ดิน เดี๋ยวหาทางก่อน พี่น้องมาดู ถ่ายรูปไว้ลงหน้าปก หน้าปก ยายบ่อยู่ก็มีคนพาปากล่ะค่ะ นี่เราไปพ้อเห็ดมันปูไว้แล้วป่ะ แล้วรอตีอยู่ค่ะ เก็บพี่น้องเอ้ย ซอยตีเนี่ยค่ะ ใหม่ก็ได้เนาะ ลบมือเนี่ยเป็นหยัง สิเอาเห็ดนะก็ว่า อุ๊บมาทางพี่พี่น้องมาทางพี่ ไปค่ะ ไปหาพ่อใหญ่ที่นี่ อันนี้เสีย